พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะนำรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 มีขึ้นเด้อพี่น้องดีใจนำนะคะ 4 จังหวัดขึ้นราคาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรายละเอียดว่าราคาจะขึ้นมีจังหวัดใดแน่บ้างนะคะ พี่น้องในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งสายพันธุ์ของ CMR 89 ปลูกผสมกันกับ CMR 81 ซึ่ง CMR 81 นะ มองเห็นอยู่นะ การสีแดงๆเขาจะบกรูด แต่ตัวเนี่ยกูดมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ อีกบ่นานค่ะพี่น้องจะได้ขุดแล้วนะคะ ขุดออกเพื่อที่จะทำสวน ปลูกพืชอายุสั้นบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องคะ ราคามันสำปะหลังตกต่ำพร้อมทั้งราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำค่ะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าเฮาอาศัยรายได้จากการปลูกมันสำปะหลังปีละ1ครั้งข้าวโพดปีละ2ครั้งแบบเนี้ยบ่ไหวเลยเฮาต้องฟ้าวเอาออกฟ้าวเอาออกแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะเป็นพืชอายุสั้น เดี๋ยวทางเฮาจะปลูกเป็น พวกแตง พวกผักกวางตุ้ง แล้วก็เป็น พวกข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ นี่ จะจงพื้นที่ไว้แบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 กันค่ะพี่น้องคะ เอาเป็นราคามันหัวก่อนน้องพี่น้อง ราคามันหัวข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ค่ะ จังหวัดชลบุรีราคายังลดอยู่ค่ะคุณผู้ชม ราคาอยู่ที่2บาท15 สตางค์ถึง2บาท35 สตางค์นะคะ จังหวัดระยองราคายังคงที่คือ2บาท45 สตางค์ถึง2บาท65 สตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดที่ขึ้นราคาจังหวัดกาฬสินธุ์ดีใจด้วยนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท25 สตางค์ถึง2บาท50ณวันนี้ราคาขึ้นอยู่ที่2บาท25 สตางค์ถึง2บาท55 สตางค์นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดขึ้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ราคาเมื่อวันก่อนจะอยู่ที่2บาท25 สตางค์ถึง2บาท50 สตางค์ณวันนี้ราคาขึ้นเป็น2บาท25 สตางค์ถึง2บาท55 สตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ราคาจะอยู่ที่2บาท40 สตางค์เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท35 สตางค์นะคะ ตอนนี้ทยอยขึ้นไปหลายจังหวัดแล้วค่ะคุณผู้ชม ส่วนจังหวัดมหาสารคามก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท40 สตางค์ณวันนี้2บาท45 สตางค์ค่ะ เรามาดูราคาทางด้านจังหวัดขอนแก่นก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันก่อน2บาท30 วันนี้2บาท45 สตางค์ขึ้นไป15 สตางค์แล้วนะคะ จังหวัดอุดรธานีราคายังคงที่คือ2บาท20 สตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดสระแก้วราคาลดนะคะ ราคาลดลงเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท50สตางค์ณวันนี้ราคาจะอยู่ที่2บาท40สตางค์นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราราคาลดค่ะคุณผู้ชม วันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท55สตางค์ถึง2บาท80สตางค์ณวันนี้ราคาจะอยู่ที่2บาท45สตางค์ถึง2บาท80สตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดจันทบุรีราคายังคงที่ค่ะ2บาท75สตางค์นะคะ จังหวัดอุดรธานีราคายังคงที่2บาท20สตางค์นะคะ จังหวัดขอนแก่นราคาขึ้นค่ะคุณผู้ชม ราคาจะอยู่ที่2บาท45สตางค์นะคะ ส่วนมันเส้นค่ะคุณผู้ชม เรามาดูมันเส้นกันค่ะ ราคามันเส้นจังหวัดชลบุรีอำเภอเมือง แล้วก็บ้านบึงนะคะ ราคายังคงที่คือ6บาท60สตางค์นะคะ ส่วนเนินหินนั้นราคายังคงที่6บาท35สตางค์นะคะ บางไทรราคายังคงที่6บาท35สตางค์ถึง6บาท80สตางค์นะคะ นครหลวงราคายังคงที่6บาท35สตางค์ถึง6บาท70สตางค์ค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นอันว่าขึ้นเฉพาะราคาของหัวมันสำปะหลังนะคะ ส่วนมันเส้นไม่ขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมราคายังคงที่นะคะ ส่วนตลาดข้อมูลตลาดจีนค่ะคุณผู้ชมราคามันเส้นภายในนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,050 ถึง 2,070 บาท เอ้ย 2,050 ถึง 2,070 หยวนต่อตันนะคะ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ส่วนข้อมูลตลาดไทยนะคะ มันเส้น FOB ราคายังคงที่นะคะ คือ 230 ถึง 235 หยวนต่อตันนะคะสำหรับแป้งมัน FOB ราคายังคงที่ 455 ถึง 480 สตางค์ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดเวียดนามกันบ้างนะคะสำหรับมันเส้นตลาดเวียดนาม CNF นะคะ ราคาลดค่ะคุณผู้ชม วันก่อนราคาจะอยู่ที่ 248 ถึง 250 วันนี้ราคาจะอยู่ที่ 243 ถึง 245 หยวนต่อตันนะคะ ราคาก็ลดลงไปตามลำดับค่ะ ทีนี้เรามาดูแป้งมัน CNF ตลาดเวียดนามกันนะคะ ราคายังคงที่นะคะ 440 ถึง 460 หยวนต่อตันค่ะคุณผู้ชม ส่วนราคากากแห้งนะคะ ราคากากแห้งโรงอัด จังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองนะคะ ราคาคงที่อยู่ที่2บาท50สตางค์ถึง3บาทนะคะ โคราชนั้นราคายังคงที่ค่ะ2บาท50สตางค์ถึง2บาท60สตางค์นะคะ ส่วนโรงงานอาหารสัตว์ ราคามันเส้นนะคะจะอยู่ที่7บาท40สตางค์ถึง7บาท50สตางค์ราคายังคงที่นะคะ ส่วนมันเม็ดนะคะ ราคายังคงที่ราคาจะอยู่ที่7บาท30สตางค์นะคะ สำหรับกากแห้งราคายังคงที่ก็คือ3บาท90สตางค์ถึง4บาท20สตางค์นะคะส่วนราคาของข้าวโพดค่ะคุณผู้ชมราคาข้าวโพดยังลดต่อเนื่องนะคะราคาวันก่อนอยู่ที่9บาท55สตางค์ณวันนี้ราคาจะอยู่ที่9บาท95สตางค์นะคะ สำหรับ ราคาข้าวโพด ก็ลดลงไปเนาะ ราคาข้าวโพดวันก่อนอยู่ที่9บาท55สตางค์ถึง10บาทวันนี้ลดไปเหลือเพียง9บาท95สตางค์เท่านั้นนะคะ สำหรับแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยเรานะคะราคาจะอยู่ที่15บาท70สตางค์ก็ลดลงไปนะคะวันก่อนราคาจะอยู่ที่15บาท90สตางค์นะคะส่วนราคาต่างประเทศ ราคาจะอยู่ที่490หยวนต่อตันค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมารายงานเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ณ เวลานี้นะคะราคายังไม่กระเตื้องขึ้น ก็มีขึ้นอยู่4จังหวัดเท่านั้น คาดว่าในเดือนตุลาในเดือนกรกฎาคม ขออภัยค่ะคุณผู้ชมคาดว่าในเดือนมกราคมราคาอาจจะขึ้นตามลำดับเนาะ เพราะว่าจะเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวของมันสำปะหลังของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อายุประมาณ6เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ คิดว่าทางเราจะเก็บผลผลิตในอีกไม่ช้าเดี๋ยวเรามาดูว่าผลผลิตของมันสำปะหลังแปลงนี้เพราะว่าเขามีใบด่าง มาดูว่าเขาจะได้รับผลผลิตแค่ไหนนะคะ ช่วงนี้ในส่วนของราคามันสำปะหลังกระเตื้องขึ้นนิดนึง คาดว่าในเดือนมกราคมอาจจะขึ้นมากกว่านี้พี่น้องของเรารอชมผลงานแล้วก็ติดตามทางช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย เดี๋ยวจะอัปเดตราคามันสำปะหลังให้ รับรู้เป็นทุกระยะถ้ามีข้อมูลมานะคะสำหรับข้อมูล จังหวัดไหนที่เราไม่ได้เอ่ยก็คือข้อมูลไม่มีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ